คอนเสิร์ตกันที่มโหรีอีสาน รถแห่ไทรถแห่จากสำนักงานบ้านเลขที่เจ็ดสิบสองบ้านยางเตี้ยตำบลห้วยยายจิ๋วอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า เฟซบุ๊กรถแห่ไทรถแห่ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ สมุนไพรชีววิถีเครื่องสำอางสำนักงานใหญ่พญาชัยธุรกิจบันเทิงช่อง YouTube ไทรถแห่ช่อง YouTube อีสานและคอร์ดช่อง YouTube พี เจ Production ช่อง YouTube ภูไทสตูดิโอ ช่อง YouTube บอลโฟกัส
เฮ้ เฮ้ เฮ้
และช่อง YouTube โอมีเดีย
เฮ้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 
ดอกลำโพงไอบ้าสุดยอดระบบเสียงขุมพลังดังเวอร์เอกซาวจากเมืองชัยภูมิร่วมกับระบบเสียงต้นอิเล็กทรอนิกส์สามชั่วโมงเต็มต่อจากนี้ไปขอนำพาทุกท่านพบและสัมผัสกับคอนเสิร์ตกันที่ไทรถแห่ได้ณโอกาสนี้เชิญครับ
เฮ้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  เฮ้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  คนไหนพร้อมแล้วลุกขึ้นมาสนุกโยกย้ายกับเราทีมงานไทรถแห่ในรอบนี้ได้เลยเด้อ one two three go
เชิญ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 
เฮ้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  วันนี้ขออนุญาตนั่งร้องกันแล้วกันนะฮะเนื่องจากถ้ายืนกลัวด้านหลังจะมองไม่เห็นนะครับผม
โอ้ย
เฮ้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  ลุกขึ้นมาฟ้อนลุกขึ้นมาม่วนลุกขึ้นมาโยกลุกขึ้นมาเต้นน้ำกันนะพี่น้อง เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกทุกท่านครับวันนี้ คนไหนพร้อมแล้ว เรียนเชิญด้านข้างรถแห่ได้เลยนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเลยจ้าเฮ้ เฮ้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  อย่าไปสามชั่วโมงแต่กับเราทีมงานไทรถแห่จากจังหวัดชัยภูมิ ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณทีมงานพนักบอยวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานเพื่อนเจ้าภาพหรือเพื่อนของพ่อนาควันนี้ขอบคุณเป็นอย่างสูงกันเลยก็แล้วกันครับ
ที่สำคัญขอบคุณช่อง YouTube ภูไทสตูดิโอครับผมผู้สนับสนุนหลักวันนี้นะครับขอบคุณอย่างสูงก็แล้วกันนะครับ ทีมงานตากล้องวันนี้สุดหล่อทุกคนเลยนะฮะ
วันนี้รู้สึกว่ากล้องจะหลายตัวแล้วเกิน
เฮ้ย
เหมือนจะเขินกล้อง จ้าช้าช้า
ไล่พิษไล่แหกันแล้วกันนะครับ ช่วงแรกๆนะครับผมในช่วงนี้นะครับผม ขอมอบความสุขนะครับผมวัฒนธรรมอีสานนะครับส่งมอบความสุขในช่วงแรกๆกับพวกเราทีมงานไทรถแห่นะครับ จากจังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องเด้อ เอาประชาสัมพันธ์นะฮะไปถึงทางด้านทีมงานเจ้าภาพครับผมขอเครื่องดื่มครับผมน้ำเปล่านะขึ้นบนรถแห่ด้วยนะครับผมขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ขอน้ำป่าด้วยก็แล้วกันนะฮะสำหรับทีมงานเจ้าภาพวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงก็แล้วกันนะครับ ชะชะ
เอาร่วมสนุกกันได้นะฮะผมถ้าไม่ร้อนแดดนะฮะ
ขนาดตรงนี้รู้สึกว่าล่มยังร้อนอ้าวกันเลยทีเดียวเชียว สาวๆคนไหนวันนี้ อย่าลืมทารองพื้นมาด้วยนะจ๊ะ
วันนี้แดดค่อนข้างร้อนนะครับผม
วันนี้ขอบคุณอาจารย์จอห์นเซเลบ ชาชาชา
นะครับถือว่าวันนี้เป็นงานอุปสมบทนะครับผมในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับผมพร้อมกันนะครับผมที่ อุโบสถนะครับผมณพัทธสีมา วัดหนองขีนะครับผม ทางทีมงานไทรถแห่ก็จะส่งมอบความสุขกันไปเรื่อยๆนะฮะยาวไปจนถึง สิบห้านาฬิกาโดยประมาณครับผมวันนี้ เชิญเชิญ
ช่วงนี้ก็นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันนะครับผม ฟังเพลง จวดจวดกับพวกเราทีมงานไทรถแห่กันไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะ วันนี้ขอบคุณน้ำดื่มจากทีมงานเจ้าภาพด้วยกันแล้วกันนะครับผมมาเป็นถาดกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะป๋าจอนเซเลบรับน้ำหน่อยฮะตรงนี้ คงจะเป็นผมที่ต้องรับ ทีมงานเจ้าภาพมารับถาดด้วยนะครับผม แม่มาแล้วขอบคุณทีมงานสตูดิโอภูไทยด้วยแล้วกันเลยครับผม เขาเรียกว่าพูดกับชื่ออันนี้ วันนี้ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะที่สละเวลานะครับผมนะมาร่วมโมทนาบุญกับทีมงานเจ้าภาพ
ขอบคุณพ่อค้าลูกชิ้นด้วยนะครับผม
เขาเรียกว่าอาหารเสริม ฮึบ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  อยู่กับเราทีมงานไทรถแห่คอนเสิร์ตกันที่ในรอบบ่ายวันนี้ ส่งมอบความสนุกกันแบบยาวๆก็ได้กันในช่วงนี้ครับ
อย่าไปในช่วงนี้นะครับผมในช่วง รำวงย้อนยุคกันแล้วกันนะครับผมกับพวกเราไทรถแห่นะฮะ ส่งมอบความสุขกับช่วงช่วงมงคลครับ
โชคชมงคลสวัสดีครับผม เข้าสู่โหมดอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ฮึบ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  หอมดอกผักขยงยามฟ้าและคำลงมาแอบแอบเขียดจะนาร้องยามฟ้าห้องมวนละมวนเขียดโมเขียดกะคำเหมือนหมอรำพากันมวนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน เฮ้เฮ้ บูยาตีกับแก่ถูกฝนและเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล่มยาอ่อนตามคณาอรุณแจงพ่อพุทโธตื่นเช้าตัวรีบออกมาเร่งรถไถคุณอารีบนำป้าเป้า นำฝน ชับชับอีสานบ้านของเฮาอาชีพเก้าแก่นันตน เอาหน้าสู่ฟ้าฝนเฮ็ดอะไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดอะไรบ่ได้ เศร้า มวนโอ้ โอ้ โอ้ โอ โอ ฮะโอ ฮะโอนอฮะโอนอฮะโอนอละโอนอโอนอ เฮ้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  มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอบอบกล่อมรำเนาผักเม็ดผักกระเดาผักกระโดนและผักอี ธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินบนแรงแห้งเป็นดินห้วยบึงนองแห้งเหือดทายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อและอย่าเดินไปนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไร้ของเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงส่งตรงหน้ารุ่งตัวแรนแตรลุงตุงเฮ้เสียงแคนอ้อมกล่อมเสียงสออ่อนละอ่อนละอ่อนนี่แล้ว มาเด้อมาซอยกันก็อีสานนอ บ้าน ของ เฮา ขอบคุณคุณพี่ด้วยขอบคุณน้องชายด้วยกันละกันนะคะ เฮ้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  อยู่ในช่วงอีสานรำได้กับพระทีมงานไทยรถแห่กันละกันครับ โยกได้เต้นได้ครับย่ำเท้ากันก่อนมวนโอ โอ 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 ฮะโอ ฮะโอโอนอฮะโอโอนอฮะโอโอนอละโอนอโอนอ
เชิบเชิ
มวนเอ๋ยมวนเสียงกบร้องอบอบเอากบรำเนาผักเม็ดผักกระดาวผักกระโดนและผักอี
บ ให้อะให้อะให้อะ
ธรรมชาติแห่งบานาฝนตกมามีของกินบนแรงแห่งแผ่นดินห้วยเมืองนองแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อละอย่าเดินไปอนับบันแต่กับกายมาสาไรของเมืองกรุงเสียงแคนกล่อมเสียงส่งตรงหน้าร่องตรงอรันแตรลุงตุงเฮ้เสียงแคนกล่อมเสียงสออ่อนละอ่อนอ่อนอีแล้ว มาเด้อ มาซอยกันคอ อีสานนอ บ้าน ของ เฮา ขอบคุณเด้อเตี่ยลงอาสารวันเตี้ยลงเออเตี่ยลงอาสารวันเตี่ยลงเตี่ยลงแล้วสารวันเอ้
เชิบเชิบ โยโย
ยเตี่ยลงแล้วสารวันเอ้ยอ้าวสารวันลุกขึ้นจ้าลุกขึ้นอะลุกขึ้นสารวันเฮ้ สารวันลุกขึ้นอะลุกขึ้นอะลุกขึ้นสารวันลุกขึ้นแล้วสารวันเอ้ยลุกขึ้นแล้วสารวัน เอ้ย สา ช้า วันนี้ขอเสียงทีมงานเจ้าภาพดังๆนะเร็ว
โอ้
โฮ้ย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 
เสียงดีเลย
โฮ้ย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 อย่าเบอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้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 
บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดยาวไป
เอาวันนี้ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทางด้านพี่นาคนะครับผมพี่นาคบอยของเรานะครับทีมงาน บ่าวภูไทสตูดิโอครับผมวันนี้ นะครับถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจดีนะครับผม สำหรับทีมงานภูไทสตูดิโอ ทีมงานบ่าวภูไทใจเกินร้อยนะครับทีมงานช่อง YouTube นะครับผมวันนี้ ให้โอกาสทีมงานไทรถแห่นะครับผมมามอบความสนุกสนานนะครับพี่น้องชาว อำเภอบ้านหมอนะครับวันนี้ถือว่า ขอบคุณแขกผู้มีเกียรตินะครับผมไม่ว่าจะเดินทางมาจากใกล้หรือว่าจากไกลนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเงินทองครับถูกหวยรวยเบอร์รางวัลที่หนึ่ง นะครับทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับผม อารมณ์แห่พี่นาครอบอุโบสถนะกันนะครับผม
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง มาผ่อนงามๆกับเราทีมงานไทรถแห่กันแล้วกันนะครับ โอ้
อะไรพิษไล่แห่กันแล้วกันครับผมในช่วงนี้นะฮะ แห่พี่นาคน้ำกันครับพี่น้อง ไล่พิษครับผมจากอาจารย์ตีลำนาลายนะฮะไล่ ไล่แห่ลำนาลายครับพี่น้อง
เชิบเชิบ
เธอ
วันนี้ขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตขอบคุณพี่ป้านาอา ทีมงานเพื่อนพ่อนาคบอยวันนี้ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยมาร่วมโมทนาบุญกับทีมงานเจ้าภาพ ร่วมด้วยช่วยกันครับส่งมอบเจ้าภาพเข้าสู่อุปสมบทในรอบบ่ายวันนี้ เฮ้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  อัตรา
ยับไปอาจารย์เมื่อกี้ตา ยับไปอีกยับไปอีก
ทีมงานเจ้าภาพส่งเสียงดังๆแน่เลย
มีแต่คนสวยๆหล่อๆหน้าตาดีทุกคนเลยพี่น้อง
ชะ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 
ฝากติดตามผลงานพวกเราได้ทางช่องทาง YouTube ด้วยกันแล้วกันนะฮะผมไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง YouTube ไทรถแห่ Official อีสานเรคคอร์ด พี เจ Production ช่อง YouTube ภูไทยสตูดิโอ และก็ช่อง YouTube โอมีเดีย
ครับผม
บอลโฟกัสครับ
เฮ้เฮ้
เจ้าเจ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยาวๆกันไปในรอบนี้ครับผม เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  เรียนเชิญเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับมาร่วมขบวนแห่พระนาคนะครับพระอุปสมบทในรอบบ่ายด้วยกันนะจ๊ะ เชิญเชิญ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ลายแซกยาวจากอาจารย์ดุ สายหลอนครับช่วงนี้ เนื่องจากนอนน้อย
เอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักครู่แล้วกันนะครับผมท่านเจ้าของรถ รถเก๋งสีขาว นิสสันนะฮะหมายเลขทะเบียนบอใบไม้ สรสีสี่สี่สามหนึ่งนะฮะช่วยขยับรถของท่านด้วยกันแล้วกันนะครับ ท่านเจ้าของรถนิสสันนะฮะสีขาว บอใบไม้สรสีสี่สี่สามหนึ่งนะฮะช่วยขยับรถของท่านด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ยับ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 อ่ะ เฮ้ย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  อัตละละ เชิบเชิบ ลายพินม้วนๆจากอาจารย์ตีครับผม